สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พบกับทางช่องของไอ้หนุ่ม Channel เช่นเดิมนะครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมา reaction เพลงใหม่ของราชินีลูกทุ่งสาวดอกหญ้าอย่างต่ายอรทัยซึ่งถือว่าต่ายอรทัยเป็นนักร้องลูกทุ่งคนแรกที่สร้างสถิติยอดขายได้สูงสุดติดต่อกันสามอัลบั้มรวดและยังสร้างสถิติยอดดาวน์โหลดสูงสุดในเพลงเจ้าชายของชีวิตซึ่งต่ายอรทัยเป็นนักร้องของสังกัด จี เอ็ม เอ็ม Grammy Gold นั่นเองซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้ปล่อยเพลงใหม่ในเพลงหยุดเวลาไว้ตรงนี้ได้บ่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไป reaction เพลงนี้กันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปชมมิวสิกวิดีโอกัน
สรุปเรื่องจริงเป็นยังไงคะคุณแม่สรุปเรื่องเป็นยังไงกันแน่คะ ไปไหนอะคะ
อืมคุณผู้ชมครับเปิดตัวด้วยพระนางเคมีเข้ากันดีดีกับ นางเอกและพระเอกของทางช่องเจ็ดสีที่มาแสดงใน เอ็ม วี เพลงนี้นะครับผมอย่างพริ้งพลอยประภาวดีและยูโรยศวรรษ ถือว่าตกใจมากเลยนะครับที่ได้ดึงสอง สำหรับเพลงหยุดเวลาไว้ตรงนี้ได้บ่ของลูกทุ่งสาวดอกหญ้าอย่างต่ายอรทัย เดี๋ยวเราจะมา reaction เพลงนี้กันว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เพลงนี้ชื่อเพลงหยุดเวลาไว้ตรงนี้ได้บ่ซึ่งเพลงนี้เป็นคำร้องทำนองของคุณหนึ่งชวัลวิทย์ยิ่งยศเสนี และคุณภานุวัฒน์วิเศษวงศา เรียบเรียงโดยคุณบวรพัฒน์จิตประเสริฐนั่นเองนะครับผม ซึ่งเพลงนี้ เราเห็นกันในมิวสิกวิดีโอว่าได้พระนางจากละครเรื่องสามีชั่วคืนมาแสดงมิวสิกวิดีโอให้กับเพลงนี้ นั่นก็คือยูโรยูโรยศวรรษและพิงพลอยประภาวดีนั่นเองนะครับผม ซึ่งเพลงนี้ที่เราฟังไปแล้วคือเป็นเพลงเนื้อหาของเพลงมันดีมากๆเลยคุณผู้ชมเป็นการหานักแสดงพระนางคู่จิ้น และแสดง เอ็ม วี นี้คือฟินมากๆ เราดูไปแล้วเราก็ยิ้มไป ส่วนนักร้องก็สวยเพลงก็เพราะสมกับการรอคอย ซึ่งต่ายไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลย ในภาพรวมคือวิวต่างๆ ภาพดูสวยไปงานอลังการมากเลยนะครับคุณผู้ชมและก็เป็นเพลงที่ดีด้วย ถ้าเรียกคะแนนให้เราจากคะแนนเราให้ให้ให้หนึ่งร้อยคะแนนจากเต็มสิบนะครับ แล้วก็ ช่วงที่ อ่ามันจะมีความหมายว่าหยุดเวลาไว้ตรงนี้ได้บ่มันสื่อถึงความรักของคนสองคนที่ความว่างของคนสองคนมันไม่ตรงกัน มันก็เลยทำให้คนสองคนไม่มีเวลาตรงกัน ส่วนพระนางคู่นี้คือบอกตรงๆว่าเคมีน่ารักมากและเคมีเข้ากันดีมากๆเลยเป็น สมแล้วที่เป็นเพลงที่ครบรอบ ยี่สิบ ปีของราชินีลูกทุ่งอีสานอย่างสาวดอกหญ้าอย่างต่ายอรทัยและต่ายอรทัยก็สื่อเพลงนี้ออกมาอย่างดีมาก และที่สำคัญเอกลักษณ์ของต่าย ช่วงลูกคอมันไม่เหมือนกับคนอื่นฟังแล้วมันลื่นหูมันจับใจ ยิ่งได้พระเอกนางเอกของทางช่องเจ็ดมายิ่งยิ่งมาเล่น เอ็ม วี เพลงนี้ด้วยมันยิ่งสุดยอดมากๆเลยครับคุณผู้ชม ใครคิดเห็นยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์ ใต้คลิปของเราก็ได้นะครับผมว่าใครคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับผม